สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมักหมอลำนิวส์ แหล่งรวมข่าวสารและเรื่องราวร้อนแรงแห่งวงการลูกทุ่งไทย ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร และในวันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษที่จะทำให้คุณยิ้มได้ทั้งวันค่ะ เพราะนี่คือเรื่องราวแห่งความภาคภูมิใจของศิลปินสาวน้อยมากความสามารถ น้องต้นข้าวสุปรียา ที่เพิ่งคว้ารางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งปี 2568 ไปครองอย่างสง่างาม ใช่แล้วค่ะ นี่คือรางวัลที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่ได้มาจากความตั้งใจ ความมุ่งมั่น และหยาดเหงื่อแห่งความพยายามของเธอตลอดหลายปีที่ผ่านมา ในวันนี้ แอดมินสาวไอจะพาทุกท่านไปสัมผัสทุกโมเมนต์สำคัญ ตั้งแต่บรรยากาศอันทรงเกียรติบนเวที คำพูดจากผู้ใหญ่ที่ชื่นชมเธออย่างสุดซึ้งใจ ไปจนถึงเสียงปรบมือกึกก้องจากแฟนคลับทั่วประเทศ ที่ต่างพร้อมใจกันส่งกำลังใจให้ศิลปินคนนี้ก้าวสู่อนาคตที่สดใส และบอกได้เลยค่ะว่า นี่ไม่ใช่เพียงแค่รางวัลหนึ่งใบ แต่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางศิลปินรุ่นใหม่ ที่กำลังจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยทั้งประเทศ ถ้าพร้อมแล้ว มาร่วมเดินทางไปกับเราตลอดคลิปนี้ เพื่อสัมผัสทุกความรู้สึก ความภาคภูมิใจและแรงบันดาลใจจากน้องต้นข้าวสุปรียากันเลยค่ะ ในพิธีมอบรางวัลครั้งนี้ ประธานสมาคมคนของแผ่นดิน ได้ขึ้นกล่าวยกย่องเยาวชนทุกคนที่ได้รับรางวัลในปีนี้ โดยเฉพาะน้องต้นข้าวสุปรียา ที่ไม่เพียงมีพรสวรรค์ทางด้านเสียงเพลงอันไพเราะ แต่เธอยังมีความมุ่งมั่น อดทน และไม่เคยหยุดพัฒนาตนเอง เธอใช้ความสามารถที่มีไม่เพียงเพื่อสร้างความสุขให้แฟนเพลงเท่านั้น แต่ยังทำงานเพื่อสังคม ช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆ ในหลายโอกาส ประธานยังได้กล่าวอีกว่า เยาวชนอย่างน้องต้นข้าว คือตัวอย่างที่ดีของคนรุ่นใหม่ ที่ไม่เพียงแต่ไล่ตามความฝันของตัวเอง แต่ยังแบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง นี่คือสิ่งที่ทำให้เธอสมควรได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้อย่างแท้จริง และทันทีที่ชื่อน้องต้นข้าวถูกประกาศ เสียงปรบมือก็ดังกึกก้องไปทั่วทั้งห้องประชุม บางคนถึงกับลุกขึ้นยืนเพื่อแสดงความชื่นชม ขณะที่เธอเดินขึ้นเวทีด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ สายตาของผู้ร่วมงานทุกคู่ มองไปที่เธอด้วยความประทับใจและยินดีในความสำเร็จของเยาวชนสาวคนนี้ ทันทีที่ภาพของน้องต้นข้าวขณะขึ้นเวทีรับรางวัลปรากฏบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆ กระแสชื่นชมก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แฟนคลับจากทั่วประเทศต่างเข้ามาแสดงความยินดี บางคนบอกว่าติดตามน้องต้นข้าวมาตั้งแต่วันแรกที่เธอเริ่มเดินบนเส้นทางศิลปิน และวันนี้ได้เห็นเธอยืนอยู่บนเวทีเกียรติยศ รู้สึกเหมือนฝันของเธอกลายเป็นจริง หลายคอมเมนต์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ไม่ใช่เพียงรางวัลเกียรติยศ แต่คือผลลัพธ์ของความตั้งใจ ความทุ่มเทและหยาดเหงื่อของน้องต้นข้าว ที่ทำงานหนักตลอดหลายปีที่ผ่านมา บางข้อความถึงกับบอกว่า รางวัลนี้ไม่ใช่เพียงเกียรติบัตรหนึ่งใบ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความพยายาม และเป็นกำลังใจสำคัญให้เธอก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงในเส้นทางศิลปิน บรรยากาศในโลกออนไลน์เต็มไปด้วยความสุข ความยินดีและแรงบันดาลใจ หลายคนแชร์ภาพและคลิปโมเมนต์สำคัญนี้ พร้อมเขียนข้อความซึ้งๆ ให้กำลังใจ จนทำให้เรื่องราวของน้องต้นข้าว กลายเป็นกระแสพูดถึงอย่างกว้างขวางภายในเวลาไม่นาน น้องต้นข้าวเคยให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงจริงใจว่า เธออยากให้ผลงานเพลงทุกเพลงที่เธอตั้งใจร้อง รวมถึงเรื่องราวชีวิตตั้งแต่วันแรกที่เธอก้าวเข้าสู่วงการลูกทุ่ง จนถึงวันที่เธอเริ่มประสบความสำเร็จ เป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับเด็กและเยาวชนไทยทั่วประเทศ เธออยากให้ทุกคนเชื่อมั่นว่า หากเรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ และลงมือทำด้วยความตั้งใจจริง ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ อุปสรรคที่ดูเหมือนจะสูงเท่าภูเขา ก็สามารถก้าวข้ามได้หากเราไม่ยอมแพ้ และเดินหน้าต่อไปทีละก้าว น้องต้นข้าวยังย้ำเสมอว่า ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ แต่มาจากความพยายาม ความอดทน และการไม่หยุดพัฒนาตนเอง เธอหวังว่าเรื่องราวของเธอจะช่วยปลุกไฟความฝันในหัวใจของเยาวชนให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อให้พวกเขากล้าที่จะก้าวตามเส้นทางของตัวเองอย่างไม่หวั่นไหว และนี่คือเหตุผลที่เธอตั้งใจทำงานทุกชิ้นให้ดีที่สุด ไม่เพียงเพื่อความภูมิใจของตัวเอง แต่เพื่อจะบอกกับคนรุ่นใหม่ว่า ความฝันไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้าเรากล้าที่จะเริ่มและไม่ยอมแพ้กลางทาง หลังจากนี้เส้นทางศิลปินของน้องต้นข้าวสุปรียากำลังจะก้าวไปสู่บทใหม่ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม เพราะเธอมีแผนจะเปิดตัวซิงเกิลเพลงใหม่ ที่ตั้งใจทำออกมาอย่างเต็มที่ ทั้งด้านเนื้อร้อง ทำนองและการเรียบเรียงดนตรี เพื่อให้เป็นผลงานที่ดีที่สุดสำหรับแฟนเพลงที่รอคอยอย่างจดจ่อ ไม่เพียงเท่านั้น น้องต้นข้าวยังเตรียมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ ร่วมกับศิลปินรุ่นพี่ชื่อดังในวงการลูกทุ่งหลายท่าน ที่พร้อมจะมอบโชว์สุดอลังการให้กับแฟนเพลงได้สนุกกันอย่างเต็มอิ่ม นี่จึงถือเป็นอีกหนึ่งความฝันที่กำลังจะกลายเป็นจริง และเชื่อว่าจะสร้างความประทับใจให้กับแฟนเพลงได้อย่างแน่นอน เมื่อมองภาพรวมของปีนี้ ต้องบอกเลยว่า ปีนี้คือปีทองของน้องต้นข้าวอย่างแท้จริง เพราะนอกจากจะได้รับรางวัลเกียรติยศ ยังมีผลงานใหม่ๆ และโอกาสครั้งสำคัญที่กำลังรออยู่ข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ความมุ่งมั่นและความตั้งใจไม่เคยทำร้ายคนที่ไม่ยอมแพ้ สุดท้ายนี้ แอดมินสาวไอและทีมข่าวมักหมอลำนิวส์ทุกคน ขอร่วมกันแสดงความยินดีจากใจจริง ต่อความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของน้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินสาวน้อยมากความสามารถ ที่ไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วประเทศ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความตั้งใจ ความพยายามและความสำเร็จที่น้องต้นข้าวได้รับในวันนี้ จะเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่ส่องเข้าไปในหัวใจของเด็กและเยาวชนไทยทุกคน ให้พวกเขากล้าที่จะฝัน และกล้าที่จะเดินตามความฝันของตัวเองอย่างไม่ย่อท้อ เพราะเส้นทางชีวิตอาจเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เรื่องราวของน้องต้นข้าวพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า หากเรามีความมุ่งมั่น มีความอดทนและไม่ยอมแพ้กลางทาง ความฝันที่ดูเหมือนจะไกลแสนไกล ก็สามารถกลายเป็นจริงได้ในสักวันหนึ่ง และนี่คือสิ่งที่เราหวังอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้จากศิลปินสาวน้อยคนนี้ ไม่เพียงแต่ในฐานะนักร้องที่มีพรสวรรค์ แต่ในฐานะเยาวชนไทยที่ยืนหยัดสู้เพื่อความฝันของตัวเองอย่างแท้จริง และนี่คือเรื่องราวดีๆ จากช่องมักหมอลำนิวส์ที่เราตั้งใจนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ความสุข และแรงบันดาลใจจากศิลปินลูกทุ่งไทยที่เรารัก เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกนาทีที่คุณได้รับชมและรับฟัง จะทำให้หัวใจของคุณเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความภูมิใจที่ได้เห็นเยาวชนไทยก้าวสู่ความสำเร็จ ด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง อย่าลืมติดตามช่องมักหมอลำนิวส์ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารวงการบันเทิงลูกทุ่งไทย ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังศิลปิน เพลงใหม่ หรือเรื่องราวแรงบันดาลใจที่จะทำให้คุณยิ้ม และมีความสุขไปพร้อมกับเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับข่าวสารดีๆ ที่จะมอบทั้งความรู้ ความบันเทิง และความภูมิใจให้กับคุณผู้ชมทุกคน ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีค่ะ